เห็นก็เซฟไว้อยู่นะ ไม่งานมันผ่านมานานแล้ว นี่ผมยังไม่ได้เลยนะ
ระหว่างทานอาหารนะคะ เราก็จะให้ร้องเพลงด้วยนะคะสำหรับนักร้องที่ยังไม่หิวนะคะ
รางวัลเพียบค่ะรางวัลเพียบท่านผอว่ารางวัลเพียบ
ฝากมากับลมเป็นฝนพรางพรม ใจคน แต่น้ำจากตาตอนช้ำกมล น้ำตาน้ำฟ้าระเหย เป็น ละอองไอน้ำยามเธอถูกลมรำ
นะฮะ
ไม่เป็นไรร้องไปเรื่อยๆนะผมจะนั่งทานฟังแล้วฟังเพลงไปเรื่อย
ลำพังหน่อยก็ต้องฟังหน่อยนะตอนนี้เราสร้างบรรยากาศนะครับเพราะว่าพี่ๆเราเกษียณอายุราชการ
วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างมากเลยนะคะสำนักพัฒนาเกษตรกรนะคะ ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สุธีราอินทลักษณ์นะคะภรรยาท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ท่านให้เกียรติมาร่วมงานไว้ทุกท่านปรบมือนะคะต้อนรับท่านด้วยนะคะ
ต้อนรับด้วยค่ะ
ค่ะนะคะ
พวกเรายินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณมากด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติกับสำนักพัฒนาเกษตรกรของเรานะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ ท่านผอ.เริงจิตพรหมสถิตนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเกษตรกรนะคะ เรียนเชิญท่านผอ.มากล่าวแสดงความรู้สึกนะคะ ให้กับผู้ที่จะอำลาจากชีวิตราชการนะคะ
และผู้ที่จะไป
เข้าสู่ชีวิตราชการ
เรียน อาจารย์สุธีราอินทลักษณ์ ท่านผู้เชี่ยวชาญวิโรจน์ ท่านผอ.สวนผอ.กลุ่ม และพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ปิดสำนักเลยนะถ้าดูแล้วปิดสำนักแล้ว นะคะก็ เป็นงานที่พวกเราก็ส่วนหนึ่งก็เป็นงานที่ทั้งแสดงความยินดีนะคะแล้วก็เป็นงานที่รู้สึก ตามป้ายเนี่ยอยู่เราก็รัก จากเราก็คิดถึง นะคะ ท่านแรก ที่เราจัดงานขึ้นมาในวันนี้ก็คือ เอาตาม อาวุโสนะอายุ พี่ตุ้ม นะพี่ตุ้มของน้องๆ นักวิชาการเด็กๆมาด้วยกัน เป็นนักวิชาการเกษตร3สมัยก่อนนะครับพี่ตุ้มเนี่ยจะอยู่ กองแผนงาน พี่ตุ้มมีลักษณะพิเศษคือจะเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษมาก นะคะแล้วก็ จะทำงานแบบเพื่องานนะ มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจ แล้วก็ยึดถือในสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะหายากนะข้าราชการจะนะนามสกุลแปลกมากชื่อก็แปลกตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเขาเขียนผิดหรือเปล่า นะคะเพราะว่า ชื่อจะพิสดารนะแต่คนไม่พิสดารนะ <laughs> พอพิสดารก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่ โดยส่วนตัวนี่ก็เพิ่งมารู้จักตอนมาเป็นผอ.สำนักเท่านั้นนะแต่ก่อนก็ไม่เคยทำงานร่วมกันแล้วก็ไม่ได้รู้จัก กันมาก่อนแต่ว่าจากการที่ได้ทำงาน เกือบปีนึงนะไม่ถึงปีอ่ะหย่อนไปเดือนสองเดือนจะครบปีผอ.พิสดารก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นบุคคลที่ เป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นกูรูนะในด้านยุวเกษตรกรแล้วก็มีความ เชี่ยวชาญแล้วก็ ค่อนข้างจะรอบรู้นะคือ รู้จักนะ รู้จริงรู้แจ้งขออนุญาตใช้คำของท่านอธิบดีหน่อยนะคะ รู้จักรู้จริงรู้แจ้งในเรื่องของยุวเกษตรกร ทั้งฟังพอพิสดารนี่ก็ในเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นคนที่เก่ง นะทั้งเขียนทั้งพูดทั้งฟังและนอกจากนั้น ยังเป็นคนที่เก่งภาษาญี่ปุ่นที่ หาตัวจับยากนะในกรม หรือแม้แต่ในบ้านเรานะเพราะว่า เมื่อ
นะคะผอ.ประวิทย์จรดำค่ะ ถ่ายรูปสวยๆค่ะ
เดี๋ยวดอกไม้จะสวยกว่า
ไม่ เพราะทุกทีพี่ตุ้มจะเดินเร็วมากนะคะ เดินด้วยความว่องไว ถ่ายรูปค่ะ จะแอบกระซิบทุกท่านว่าท่านผอ.ไปเลือกเองด้วยนะคะของขวัญชิ้นนี้นะคะ เกษตรกรนะคะ มีคนแซวนะทุเรียนนะคะ โหพี่พิสดารค่ะยังไม่60ค่ะ กระฉับกระเฉงค่ะ เอาถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะ นะคะแล้วอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็เป็นของท่านผอ.เรืองจิตนะคะจะมอบให้นะคะในนามของท่านผอ.เรืองจิตนะคะ ท่านผอ.ไปเลือกเองเลยนะคะ ไปเลือกคนในสำนักมาร่วมงานเยอะมากเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสอันดีนะคะจะเรียนเชิญท่านผอ.ร้องเพลงให้พวกเราฟังนะคะเพราะว่ามีคนเรียกร้องเยอะนะคะขอนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
ปกติเคยร้องแต่กลางคืนนะกลางวันนี่ไม่ค่อยได้ร้อง
เอาปิดไฟก็ได้ค่ะพี่ช่วยปิดไฟ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน น้ำคำหวานที่รินรสใจ เขา หลอกให้ก็รู้
ค่ะมาทางนี้ค่ะเพื่อความสวยงามของภาพนะคะ ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะ ส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะคะก็จะได้กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ ค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณผอ.ขอบคุณมากๆเลยที่ จัดงานวันนี้นะคะจัดให้มีงานวันนี้แล้วก็ทำให้พี่ได้พบกับทุกๆคน
พี่ตุ้มเป็นคนที่เดินเร็วมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าเนาะใครอย่างที่ท่านผอ.บอกนะคะไม่บอกอายุเนี่ยไม่มีใครรู้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เก็บเป็นความลับต่อไปนะคะค่ะต่อไปนะคะขอเชิญท่านผอ.พิสดารนะคะพี่ตุ้มอยู่จะพี่ดูแลรอนะคะยืนเป็นเพื่อนน้องนกแป๊บนึงค่ะเชิญผอ.พิสดาร
กราบเรียนท่านผอ.ท่านอาจารย์แล้วก็ เพื่อนร่วมงานทุกคนครับ มัน คือความจริงไม่ตั้งใจจะพูดนะไม่ได้ตั้งใจจะร้องเพลง เอาอย่างนี้นะครับวันนี้ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมนะฮะแล้วก็ ผมเองเนี่ย เพิ่งเข้ามาอยู่ในกรมแค่ปีกับ8 เดือนนะฮะบางท่านอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าคนทำงานตั้งแต่ปี 2519 นี่อาจจะรู้จัก
หนูยังไม่เกิดอ่ะ
ผมเริ่มทำงานในกรมส่งเสริมขอคุยหน่อยนะ เพราะว่าตั้งแต่มาเข้ามาอยู่ในกรม ปีกว่าๆไม่เคยคุยกับใครเลย เดินสวนไปในผมเคยพูดคำหนึ่งว่าอะไรนะความโดดเดี่ยว ภายใต้ผู้คนบ้านหน้านะ ออกจากห้องยุวะปุ๊บก็เดินเลยไม่เข้าห้องผอ.ก็ไปชั้นสอง ขอคุยหน่อยนะ ก็ ผมเองเนี่ยทำงานในกรมส่งเสริมเนี่ยผมก็โดยสรุปแล้วก็คือว่าผมได้รับความพึงพอใจแล้วก็มีความประทับใจในการทำงานที่กรมส่งเสริม ทั้งที่เมื่อก่อนสมัยผมเป็นเด็กผมก็ไม่คาดหวังว่าผมจะได้มาทำงานเกษตรวิถีชีวิตมันพาไปนะฮะ
เชิญค่ะ ดูตะกล้องอะค่ะตะกล้องว่ามุมไหนคะ ใช่ค่ะเชิญข้างหน้า
หันหน้ามาด้วยครับ
หันหน้าด้วยค่ะเอาพอดีเขาคุยกันสองคนนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะเป็นผู้แทนจากกสผนะคะกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรนะคะ เชิญค่ะ ค่ะเชิญมอบให้พี่ตุ้มนะคะเป็นผู้แทนจากกสผนะคะกลุ่มพัฒนาและส่งเสริมกลุ่มพัฒนาส่งเสริมผลิตภัณฑ์เกษตรนะคะ ชื่อกลุ่มเหมือนกันเป็นบรรยากาศแบบเป็นกันเองนะคะเพราะว่าแม้กระทั่งพิธีกรนะคะถ่ายรูปด้วยนะคะ ค่ะลำดับต่อ ค่ะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะเป็นพี่สุพิ ค่ะ พี่ตุ้มรีบตลอดค่ะเพราะว่ามีคนรอคุยเยอะค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวแทนจากกลุ่มงานท่านนะคะมีอายุราชการเท่ากันเลยก็คือ36ปีนะคะบรรจุในปี 2519 เหมือนกันแล้วก็ยังทำงานส่งเสริมยุวะเหมือนกันด้วยนะคะค่ะ น้องเปิ้ลก็เป็นผู้แทนของกลุ่มงานยุวะค่ะมอบให้ผอ.ค่ะ ร้องในเวอร์ชั่นที่เป็นต้นฉบับแท้ๆเป็นเพลงภาษาญี่ปุ่นนะคะเชิญฟังค่ะเอาบอกชื่อเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนนะคะขอเชิญพี่ประเสริฐวัฒน์มาช่วยนิดนึงนะคะร่วมแจมนิดนึงนะคะเชิญค่ะเชิญผอ.ประเสริฐวัฒน์ค่ะ
กันนะฮะ ก็มันเป็นทำนองเดียวกันเราอาจจะเอาคือต้องร้องด้วยเพราะว่า ท่อนของญี่ปุ่นนี่มันสั้นนะฮะ ผมญี่ปุ่นสั้นชอบญี่ปุ่นจะเป็นสั้นๆมาชิซามากิราสุ โคโนซาเกโอ ซา れが待ち続けた夢を追い酒とあなたなせないยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าลาก่อนลาก่อนลาก่อน เดือนงายให้แนมเบิ่งแนมเบิ่งแนมเบิ่ง เดือนที่ขึ้นอยู่ทั้งฟ้าสิส่องทาง อายก็สิเฝ้าแนมเบิ่งดาว สิบ่ห่าง ไอ้เพียงน้อยให้นางนานหน่อย คือจอมขวัญ อย่าเฝ้า เปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่ ไปจากกัน คงอีก ไม่นาน จนวัน อ้ายจะมา
ยกขวาด้วยนะ ขวานะคนขวา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกลจนสุดขอบฟ้า อย่าร้องไห้นะครับ ขอมอบ ดอกไม้ สดใส งามตา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสมอ
จะแข็งให้ตายด้วยไขมา เอาไปเอาไป โยนทิ้งลงคอ จบกันแล้วเนาะ ไม่ขอ คนหลอกลวง
ก้าวไปสรรสร้างความดี ผมต้องทำใจอยู่หลายชั่วโมงแล้วกว่าจะมางานนี้ได้
ร่วม
สนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เดี๋ยวจะรีบมาเขียนถึงไหนรีบไปถึงไหน ต้องพาให้เราจากกัน ไม่น่าหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามันในสัญญา หากแผ่นดิน ในฝันไป จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู้ฟันฝ่า คอยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา สัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ เอาไปสร้างสรรค์ความดี